ผมนะมาตอบคำถามกันสำหรับรายการเฮียเกตพากินพาเที่ยวสร้างความสุขให้สังคมนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเฮียทำนะเครื่องดื่มให้ชิมนะครับโอ้ปรากฏว่ามีคนชอบใจมากกดไลค์กดแชร์มาเยอะมากนะครับเฮียก็เลยนะ อยากจะทำอาหารโชว์อีกนะเพราะหลายท่านถามว่าทำได้เฉพาะเครื่องดื่มเหรอโอ้ยเฮียทำอาหารได้เยอะมากหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นนะฮะ แนวยุโรปนะครับนะ แนวยุโรเปียนนะหลายประเทศมากแต่ก็ยังไม่อยากโชว์มากต้องค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับค่อยๆทำไปนะครับ โชว์ผลงานหน่อยนะครับก็คือ ของเฮียเปิดร้าน Green and Great Herb นะครับแล้วก็มีของสะสมจากประเทศญี่ปุ่นถ้าใครเข้ามานะฮะอยากจัดบ้านสวยๆในแนวญี่ปุ่นนะครับคลาสสิกคลาสสิกนะ มาที่ร้านเฮียครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเป็นลายคามนะครับเป็นเครื่องลายคามที่ทรงคุณค่านะครับประดับบ้านสวยงามมากประทับใจจริงเดี๋ยวไปดูนะของสะสมของเฮียสวยมากครับนี่อ่ะเฮียจะโชว์นะ ของสะสมจากประเทศญี่ปุ่นของเฮียนะฮะ อืม อันนี้เป็นชุดนะครับ นะของ อ่าเขาเรียกว่าซามูไรนะฮะหรือไดเมียวนั่นเองนะครับ เป็นไงครับสวยงามมาก อืมนอกจากนั้นนะครับยังมี เครื่องลายคามเต็มไปหมดเลยฮะสวยมากนะ ครับ เยอะแยะไปหมดเลยฮะ โอ้โหเยอะมากเยอะจัดจริงๆนะใครอยากได้แวะเวียนเข้ามานะ พามาทำอะไรเอ่ยมาทำอาหารชั้นเลิศนะครับอันเป็นอันนี้เขาเรียกว่า งานประยุกต์นะครับนะงานประยุกต์ แบบอาหารญี่ปุ่นนั่นเองเรามองลองชมครับว่ามีอะไรบ้าง หลักๆของเราครับมีขนมปัง มีเนยนะครับแล้วก็ซอสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซอสญี่ปุ่นนะครับอ่าเราของเรามีน้ำมันงาด้วยนะครับ อืม มีน้ำดื่มของฮอปด้วยนะครับอืมอันนี้ขาดไม่ได้เพราะเฮียจัดจำหน่ายอยู่สาหร่ายจ้านะแล้วนี่คืออะไรนะซอสกับวาซาบิของเรามีอะไรอีกครับไข่ฮะถามว่าทำไมต้องมีห้าใบเลขห้าเป็นเลขครูครับเพราะวันนี้เป็นการแนะนำเป็นการสอนนะมีอะไรอีกมี หอมซอยจ้านะต้นหอมซอยนะครับ แล้วที่สำคัญครับสาหร่ายนะครับ อันนี้คือเป็นกระทะใหม่ของเรานะฮะเดี๋ยวจะนอกจากจะทำโชว์เสร็จแล้ววันข้างหน้าเฮียจะทำยังไงต่อครับจะสอนอาชีพให้คุณแม่บ้านคนสวยคนเก่งทั้งหลายนะฮะมีอาชีพติดตัวไปหรือ มีเสน่ห์ปลายจวักนะครับไว้ เสิร์ฟแขกโดยเฉพาะ คุณสามีนะฮะให้หลงแบบหัวปักหัวปั๊มกลับบ้านอย่างเดียวฮะไม่ไปไหนเลยฮะอืมดีไหมดีมากเรียกว่าเป็นเตาแก๊สนะฮะเป็นเตาแก๊สที่เอาไว้ออกสนามไม่ว่าเราจะไปท่องเที่ยวหรือจะไปที่ไหนนะฮะใช้การได้จะไปเที่ยวภูเขาจะไปเที่ยวทะเลนะฮะใช้ได้หมดเราก็บีบเข้าไปหน่อยให้มันกลมๆมันใส่เข้าไปได้นะ ใส่ได้ไหม ใส่ได้แล้วนะ อันนี้ทำกินเองนะทำเทสเองนะถ้าเกิดว่าทำไปทำขายนะฮะขอแนะนำแม่บ้านคนสวยคนเก่งทุกท่านนะครับต้องใส่ถุงมือนะ ต้องใส่ถุงมือต้องใส่หมวกนะครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นเชฟเป็นมืออาชีพจริงๆอันนี้เฮียทำทานเองนะถามว่าทำไมไม่ทาน้ำมันหรือทาเนยก่อนนะ อ่า เราจะทำแบบแนว ขนมปังปิ้งนั่นเองถ้าเราทำเป็นนะให้ไฟอ่อนๆพอ นะครับเดี๋ยวเราต้องพยายามทำขนมปังของเราให้มันแบนนะครับอ่าอย่าลืมนะทำขนมปังของเราให้มันแบนโดย นะแล้วหอมมากตอนนี้หอมมากเลย หอมมากเลยอ่าไข่สวยงาม หอมมากนะ อ่า กระเทียมพอประมาณได้ เราก็ใส่เนยมากระเทียมลงไปในช่องฝรั่งบอกโอ้ถ้าอาหารแบบนี้นะฝรั่งก็ต้องบอกว่า foreigner นะต่างชาติก็จะบอกโอ้ smell good อืม smell good จริงๆอ่าโอเคส่วนซอสพวกนี้นะฮะเราจะใส่ทีหลังหลังจากที่อาหารของเรานะฮะชั้นเลิศนะครับ เสร็จแล้วนะเป็นงานแบบญี่ปุ่นนะครับก็ต้อง เอาอะไรใส่ก่อนนี่ครับอืมนะครับ ใส่ลงไปครับอืมตอกไข่สิจ้ารออะไร หลังจากที่เราใส่สาหร่ายลงไปในช่องแล้วใส่ไข่ลงไป ตามด้วยนี่ครับ น้ำมันงาจ้ะอืมไอ้ ว้ายอ่ะ หอมแล้วนะครับ ตามด้วยเลยเอ่ยตามด้วย งาคั่วด้วยนอกจาก นะงานญี่ปุ่นของเขาต้องมีโรยงาหน่อย งาคั่วไปแล้วอย่าลืมฮะ ต้นหอมจ้ะ อ่าเป็นไงครับสุดยอดฝีมือนะฮะสุดแล้วก็เอาใจนะฮะเอาใจทั้งสองสายเลยก็คือสายไข่สุกนะครับอันนี้คือไข่สุกนะครับอืม ไข่สุก ถ้าสายไข่ดิบนะเฮียแนะนำว่าไม่ต้องกลับนะฮะไม่ต้องพลิกนะฮะถ้าชอบกินอ่าข้างหน้าแบบ เยิ้มๆนะไข่เยิ้มๆเอาวางแบบนี้เลย เพราะเรามีซอสหลายอย่างเช่น เรามีซอสญี่ปุ่นนะฮะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับพริกไทยด้วยส่วนใครชอบซอสมะเขือเทศใส่ได้ครับนะ ใครชอบมายองเนสใส่ได้ครับอ่าลองดูมายองเนสใส่ลงไปนิดหน่อย ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ทำเป็นเลขเก้าก็ได้ เป็นไงครับงานศิลปะเห็นไหม อืมทำเป็นเลขเก้าไทยได้ด้วยอืม หรือ จะทำเป็นเลขเก้า ฝรั่งก็ได้ แหม เห็นไหม หน่อยจานญี่ปุ่นนี่มันสวยจริงๆนะหาซื้อได้ที่ไหนครับซื้อได้ที่ร้านเฮียนี่นะฮะร้านเฮียเกตรายการพากินพาเที่ยวสร้างความสุขให้สังคมนี่แหละครับนะที่จัดจำหน่ายของตกแต่งบ้านที่สวยงามแบบนี้ครับอืมเวลาไปรับแขกนะครับ จะสวยงามและประทับใจแบบนี้เองนะสำหรับรายการเฮียเกตพากินพาเที่ยวสร้างความสุขให้สังคมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านนำไปทำตามและอร่อยอย่างมีความสุขในสไตล์เฮียเกตพากินพาเที่ยวสร้างความสุขให้สังคมครับผมขอเสียงตบมือดังๆด้วย